สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครลูเคียนะครับผมจากการ์ตูนเรื่องบีเทพมรณะนั่นเอง แต่ว่าตัวที่พี่จะรีวิวตัวนี้นะครับทุกคนนะพี่ยังไม่ได้ฟาร์ม skill ต้นไม้นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่ามันมีวิธีคำนวณอยู่นะครับตามคลิปที่พี่ได้ลงไปนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับลูเคียตัวนี้นะครับถ้าอัพ skill ต้นไม้เนี่ยก็คงอัพมาทาง damage หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับแต่ว่า damage ที่เพิ่มจริงๆเนี่ยมันจะเพิ่มอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับตามคลิปที่พี่ได้ลงไปก่อนหน้านี้นะครับทุกคนไปหาดูกันได้นะครับวิธีคำนวณ damage ของ skill ต้นไม้นะครับทุกคนโอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาพูดกันก่อนนะครับว่าลูเคียนั้นหายังไงนะทุกคนนะลูเคียในเกมนี้มันจะชื่อว่าริคุนะทุกคนนะ R I K U นะทุกคนนะก็คือร่างแรกของลูเคียก็คือร่าง epic ร่างนี้เลยนะทุกคนร่างนี้นะครับทุกคนสามารถหาจากตู้นะโลกหนึ่งโลกสองก็ได้นะครับทุกคนไปที่ summon นะมันจะอยู่ที่ banner หนึ่งนะครับทุกคนนะนี่นะตอนนี้ก็เข้าตู้อยู่นะทุกคนตรง auto sell เนี่ยเราก็มาติ๊ก epic ออกแล้วกันนะครับกันมัน sell นะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังตรงนี้นะบางทีคนตั้งไว้แต่ว่าหาง่ายแน่นอนรับประกันครับลูเคียหาง่ายนะทุกคนนะแต่ว่ามันต้อง อีโว สองครั้งนะครับกว่าจะมาถึงขั้นบังไคนั่นเองนะทุกคนนะขั้นแรกเนี่ยจะใช้ของประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็จะมี Winter Cap นะครับแล้วก็ Legend กับ Epic Mystic นี่ตรงนี้ไม่ใช่ Epic นะเป็น Mystic กับ Legendary นะแล้วก็ตัวนี้นะครับธาตุน้ำนะทุกคนนะส่วน Winter Cap นะหายังไงเดี๋ยวพี่พาไปนะครับมันจะอยู่ที่ raid shop นะครับโลกหนึ่งก็มีนะ warp มาที่ raid นะครับแล้วก็มาที่ raid shop นะครับทุกคนนี่ Winter Cap มันจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนส่วนไอ้พวกไอ้เนี่ยดวงดวงวิญญาณเนี่ยหรือว่า soul นะมันจะเรียกว่า soul token นะที่เป็นดวงวิญญาณเนี่ยหายังไงนะครับทุกคนสามารถหาจาก raid ล่าสุดได้เลยนะ raid ล่าสุดนะครับทุกคนนะ raid ล่าสุดที่อยู่ด้านล่างของ raid นารูโตะนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็การ อีโว ครั้งที่สองนะครับพี่ไม่มีรูปให้ดูนี่หว่าทุกคนการ อีโว ครั้งที่สองเอ้ยพี่ อีโว ตรงนี้มันก็มันเสียดายว่ะเดี๋ยวการ อีโว ครั้งที่สองนะครับพี่จะขึ้นรูปให้ดูนะครับทุกคนนะสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ เอ เอฟ เค หาของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอพี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับแอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ พี ซี iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ จี วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับสุ่มตัวรับงบเก้าบาทจะได้จริงไหมมาดูกันสุ่มทีเดียวเยอะๆไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาได้รหัสแล้วไปรีวิวกันไหนดูดิมีตัวรับจริงๆด้วยทุกคนพี่ได้อีกิตอีกแล้วนะครับผมเหมือนเดิมเลย ดี ซี Shop มีไก่เพชร ไก่ mythic ไก่ตัวรับราคาถูก รับกด game pass map Anime Vanguard ด้วย ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ต้อง ดี ซี Shop เท่านั้น ทุกคนนี่ก็คือรูปการ อี โว ขั้นที่สอง หรือว่าขั้นสุดท้ายขั้นบังไคของเจ้าลูเคียนะครับ ก็จะมีเป็น Cosmic Essence นะครับ ยี่สิบห้า อัน Regen สิบหก นะครับ แล้วก็ธาตุน้ำ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ตัว Hollow Flying Pill นะครับ แล้วก็ Mystic Spirit นะครับ หก ชิ้นนะครับไอตัว Hollow เนี่ยมันก็อยู่ที่ Raid Shop เหมือนกันนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราพาไปดูเมื่อกี้มีป่ะ Hollow Flying เอ่ออยู่ไหนนี่นะทุกคนนะ Hollow Flying Pill นะก็จะใช้ตัวเนี้ยใช้ token Soul นะครับทุกคนนะสองร้อยอันนะครับทุกคนนี้ก็กดซื้อไปได้เลยประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไหมอ่าเมื่อเรา อีโว แล้วนะครับตัวละครของตัวลูเคียเนี่ยมันจะมี passive ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ passive มันทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันในเกมนะในส่วนของ buff เนี่ยเป็นอวตารนะครับ damage นะครับเกือบหกแสนนะครับเพราะว่าพี่ได้ใส่ orb บวกสิบห้าไปด้วยนะพี่ใส่ soul orb บวกสิบห้าไปด้วยนะแล้วก็ stat เนี่ย attack เนี่ยจะเป็น double S นะครับแล้วก็ระยะเป็น B บวกนะครับ cooldown เป็น B ลบนะตัวละครเป็นไฮบริดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวางไปแล้วตีแอร์ได้เลยนะครับเป็นตัวละครธาตุน้ำนั่นเองนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวละครนั้นจะเก่งขนาดไหนเออพี่ลืมให้ดู blessing อ่าเดี๋ยวใส่ blessing ไปด้วยนี่เราจะใส่ blessing เข้าไปด้วย blessing เป็นยังไงวะทุกคนนี่ blessing เป็นไงสวยป่ะสวยป่ะถือดาบแปลกๆนะ <laughs> blessing สวยไหมส่วนตัวพี่ให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับนะนี่เหมือนดาบ Star Wars เหมือนเจไดเลยนะทุกคนนะเหมือนดาบ Star Wars ดาบเจไดนะทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับอ่าโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับเดี๋ยวตัดไปใน Infinity เลยนะครับไปกันเลยทุกคน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมจะเห็นว่าพี่ได้ทำการวางลูเคียเนี่ยไว้ที่ด้านหน้าเลยนะครับทุกคนแล้วก็ passive ของลูเคียเนี่ยจะทำงานเลยนะทุกคนนะ passive ก็คือมันจะทำการแช่แข็งศัตรูนะครับเป็นเวลา สี่จุดห้า วินาทีนะครับหลังจากที่หมดเวลา สี่จุดห้า วินาทีนะครับทุกคนมันเขาเรียกว่าอะไรน้ำแข็งมันจะแตกออกนะครับแล้วก็มันจะได้รับ damage เนี่ยคูณ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับก็คือเอา damage ตอนนี้ก็คือ damage ของลูเคียตอนนี้คือ แปดแสนหนึ่งหมื่น ใช่ปะก็คูณ หนึ่งจุดสี่ห้า ไปเลยก็คือประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนเห็นปะเนี่ย damage ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยทุกคนเห็นปะเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งหก เอ็ม เนี่ย damage ตรงนี้ก็คือ damage ของ passive มันนะเว้ยทุกคนเห็นเปล่าเนี่ยอารมณ์เหมือนกับโกโจที่มีมุกเกนแต่ว่ามุกเกนของโกโจเนี่ยมันจะไม่มี damage ใช่ปะมันจะแค่เป็นการ slow ใช่ปะนี่นะครับทุกคนประมาณนี้นะแล้วก็ passive เนี่ยมันจะใช้งานได้แค่ประมาณเขาเรียกว่าอะไรใช้งานได้ทุกๆสิบสี่วินาทีนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครไหนที่โดน passive ไปแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะไม่โดนอีกนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับนี่เมื่อเราวางไปแล้วเนี่ยรูปแบบการโจมตีเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบดูไม่ออกเลย <laughs> เดี๋ยวนะพี่ดูวงของลูเคียไม่ออกเลยนะครับตอนนี้อ๋อรูปแบบการโจมตีของลูเคียเนี่ยเป็น circle แบบนี้นะครับทุกคนนะวงค่อนข้างเล็กนะครับ damage อยู่ที่ แปดแสนนะครับระยะ สิบสามจุดห้า เองนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ย สี่จุดหกหก วินาทีนะครับวางไปแล้วตีแอร์ได้เลยนะครับทุกคนไหมโอเคไหมประมาณนี้นะครับทุกคนมีทั้งหมดเก้าขั้นนะ อัพขั้นที่หนึ่งนะครับใช้เงิน สองพัน นะครับเดี๋ยวเราอัพไปสักสามขั้นแล้วกันนะครับทุกคนนะอ่ะอัพขั้นที่สามแล้วนะครับแอนิเมชันใหม่นะครับทุกคนจะมีแอนิเมชันใหม่แต่ว่ามันจะมองไม่ค่อยออกนะเพราะว่าไอ้ที่มันเป็นน้ำแข็งกระจายกระจายอ่ะมันคือ passive มันทำงานอยู่นะครับทุกคนนะตอนนี้เนี่ยขั้นที่สามแล้วนะครับ damage จะอยู่ที่ สามล้านห้าแสนหกหมื่น นะครับแล้วก็ระยะ สามสิบสามจุดเก้า cooldown ห้าจุดเก้าสี่ วินะครับแล้วก็ตัวมันจะตีติด frost นะตีติดแช่แข็งนะทุกคนนะอันเนี้ยที่เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมก้อนน้ำแข็งเนี่ยก็คือติด frost นะแต่ว่า damage สีฟ้าๆเนี่ยคือ damage ของ passive นะครับให้แยกกันนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูเคียนะครับจะมี damage สองส่วนนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณที่ขั้นสุดท้ายให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนด้านหลังเนี่ยพี่ใช้อิจิโกะนะครับในการช่วยตีอยู่นะครับทุกคนนะอ่าเผื่อมอนหลุดอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนอิจิโกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิจิโกะไปไกลหน่อยนะอิจิโกะมันตั้งตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะให้มันตีไกลหน่อยให้มันคอยช่วยตัวที่หลุดไปนะเพราะว่าลูเคียมันเป็นธาตุน้ำไงมันจะตีแสงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะอ่ะขั้นต่อไปใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ damage เป็นสี่ล้านนะทุกคนอ่ะ damage ไม่อัปเดตอีกแล้วนะครับต้องมาคลิกคลิกคลิกที่ตัวลูเคียใหม่นะเอาคลิกไม่โดนอีกอ่า damage เป็นสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นนะครับระยะ สามสิบหกจุดหก นะ cooldown เท่าเดิมนะครับทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวอัพขั้นไปสักสองทีแล้วกันนี่สองทีเลยขั้นที่หกแล้วนะครับขั้นที่หกนะครับรูปแบบการโจมตีเป็น full นะครับทุกคนนะถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ damage ของขั้นนี้คือ สิบสามล้านสามแสนนะครับ cooldown อยู่ที่แปดวิโอ้โหแปดวิคือนานมากนะแปดวิแต่ว่ามันเป็น full ไงทุกคนก็ต้องแบบได้อย่างเสียอย่างนะวงอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเก้า นะครับทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นว่า damage ที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยสิบเก้าล้านแล้วนะครับทุกคนนะแรงปะคือแยกกันนะทุกคนนะสิบเก้าล้านกับสิบสามล้านเนี่ยคือแยกกันนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี damage สองส่วนถือว่าแรงมากนะเออ โอเคทุกคนมาขั้นต่อไปกันเลยใช้เงิน ห้าหมื่น นะครับทุกคนนะ damage ก็ไม่อัปเดตอีกแล้วต้องมาคลิกใหม่ damage เป็น สิบเจ็ดล้านแปดแสนนะครับวงห้าสิบห้าตี full เหมือนเดิมนะ cooldown เท่าเดิมนะครับแล้วก็อันที่แปดใช้เงิน หกหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนนะ damage ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่อสามสิบห้าล้านแล้วนะทุกคนนะสามสิบห้าล้านหกแสนวงห้าสิบห้า cooldown เท่าเดิมนะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับขั้นที่เก้าใช้เงินอัพ หนึ่งแสน นะครับทุกคนนะใช้เงินอัพ หนึ่งแสน แล้วเนี่ยนะครับรูปแบบการโจมตีเป็น full ถือว่าดีมากนะครับ damage อยู่ที่ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนครับวงอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง cooldown ลงมาเหลือ เจ็ดจุดหกสี่ วินาทีนะครับอย่าลืมนะครับว่าตัวละครนี้พี่ยังไม่ได้อัพ skill ต้นไม้นะทุกคนนะลูเคียเนี่ยหนึ่งตัวใช้เงินอัพอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะเออหนึ่งตัวมันก็วางได้แค่หนึ่งตัวอยู่แล้วนะ passive เนี่ยจะมีเขียนบอกตรงนี้แต่ว่ามันอ่านแบบมันไม่เขียนบอกละเอียดนะทุกคนนะต้องไปอ่านในวิกินะครับทุกคนนะในวิกิเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่พี่อธิบายแต่ถ้าเกิดไม่ต้องคิดมากนะให้ดูนี่ครับ damage สีฟ้าๆนะเนี่ยสีฟ้าๆสามสิบสองล้านเนี่ยก็คือ passive นะทุกคนนะวิธีการคำนวณ passive นะจริงๆมันไม่ควรจะใช่สามสิบสองล้านดิ passive มันควรเยอะกว่านั้นไว้ทุกคน passive วิธีการคำนวณนะคำนวณแบบนี้นะครับทุกคนให้เอาสี่สิบสี่ล้านห้าแสนตั้งนะครับนี่วิธีการคำนวณ passive นะคูณ หนึ่งจุดสี่ห้า นะ หนึ่งจุดสี่ห้า ไปเลยแบบนี้นะ อันนี้คือตามข้อมูลจากวิกินะครับทุกคน passive จะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านนะทุกคนนะ ไอ้ damage สีฟ้าเนี่ยมันควรจะเป็น หกสิบสี่ ล้านนะครับ เห็นปะเนี่ย หกสิบสี่ ล้านจุดห้าด้วยซ้ำนะ อ่า อันนี้คือ damage ประมาณนี้นะทุกคน อ่า ที่เห็น สามสิบสอง ล้านแสดงว่าเลือดมอนมันไม่ถึง หกสิบสี่ ล้านนะครับทุกคน มันก็เลยเห็นแค่ สามสิบสอง ล้าน ถ้าเกิดเลือดมอนมันเกิน หกสิบสี่ ล้านเนี่ย มันจะเห็น หกสิบสี่ ล้านแน่นอนนะครับทุกคนนี่ แล้วก็คือตี full ด้วยนะครับ ดีมากๆนะครับทุกคน ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูเคียอัพต้นไม้เนี่ยเป็นฝั่ง damage เนาะ มันก็จะเพิ่ม damage อีก สิบสี่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็วิธีคำนวณแบบนี้นะทุกคนนะ สี่ห้าศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะครับ ก็คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า แล้วกันนะครับ หนึ่งสี่ห้า นะ ก็คือ สิบสี่จุดห้า แล้วกันประมาณนี้ อ่ะ damage มันก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ หก ล้านนะครับ แล้วก็บวก สี่สี่ห้าศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่ามีการอัพต้นไม้ฝั่ง damage นะครับ ก็จะได้เป็น ห้าสิบ ล้านนะ หรือว่าอาจจะเป็น ห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับทุกคน ไม่เชื่อลอง ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวพี่ไปฟาร์มคิวมาก่อนนะครับทุกคน แต่ว่าอันนี้คือพี่คำนวณให้ดูนะ มันจะไม่ได้แตกต่างกันมาก คือพี่ไม่ต้องไปฟาร์มต้นไม้เนี่ย พี่ก็เอาลูเคียไปเล่นได้แล้วนะ เอาจริงป่ะตอนเนี้ย พี่สามารถเอาลูเคียไปเล่นได้ หรือว่าจะเอาไปเป็น support ก็ได้นะทุกคน เพราะว่าตัว passive ค่อนข้างดีนะครับ passive เนี่ยค่อนข้างดีนะครับทุกคน เออ passive ดีมากนะ คือแค่วางไปก็ติด passive ได้แล้วอ่ะ เออ passive มันติดตั้งแต่เริ่มนะ มันจะติดเป็น Frostbite แช่แข็งนะครับ เออ แล้วก็ทำ damage หนึ่งจุดสี่ห้า เท่าของ damage ที่เราเป็นอยู่ตอนนั้นนะครับทุกคนนะ อย่างขั้นนี้ก็คือประมาณ หกสิบสี่ ล้าน ถือว่าแรงมากนะ ไอ้ damage ที่เป็นของ passive เนี่ยแรงกว่า สี่สิบสี่ ล้านซะอีกนะครับทุกคนนะ ก็คือ หกสิบสี่ ล้านที่เราคำนวณเมื่อกี้นะครับทุกคน โอเค มาทีนี้มาถึงข้อสรุปตัวละครนี้ควรทำไหม สำหรับพี่ควรทำมากๆนะครับทุกคน คือหนึ่งแหละ พี่ชอบอย่างหนึ่งแหละ ตี full นะครับทุกคนนะ แล้วก็เป็นตัว support ได้ เออ สามารถเอาเป็น support ได้ สมมุติว่าใครไม่อยากปั้นก็เอาไปวางเป็น support ช่วยเพื่อนได้นะ เพราะว่ามันจะตีเขาเรียกว่าอะไร ตีติดแช่แข็งช่วยเพื่อนได้อะไรแบบนี้นะครับทุกคนนะ แล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วย สามารถเอาไปเล่น raid ไฟได้แบบชิวๆเลยนะครับ ตีติดแช่แข็งอีกต่างหาก damage ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ สี่สิบสี่ ล้านเนี่ยคือแบบว่ายังไม่ได้อัพ skill ต้นไม้เลยนะทุกคนนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ